สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ ได้ปลาตะเพียนตัวแรกเลยนะคะ เช้านี้
6 เซน
ไข่6 เซนนะคะ ติดเรื่อยๆนะคะ ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนนะคะ ที่ติด ปลากำลังมันเลยนะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 3 นะคะ คลิปสุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ตาพันด้วยนะคะ หากินถิ่นเมืองลิงโดยตาพันคนเดิม ได้เยอะไหม เป็นหรือตาย โอ้เยอะอยู่อ่ะ แล้ว8 เซนพ่อลงตรงไหน
ในคลองยังไม่ได้ละเลยเดี๋ยวปลานี่ไปเทก่อน นี่ปลาหมอตายก็เยอะเลยเนี่ย
มาโชว์หน่อย
ไปเทก่อน
หมานไหมวันเนี้ย
หมาน
<laughs>
ปลาติดอยู่ข้างล่างนี่ไง นี่ก็5 เซนเย็นเยอะเลย ตายเนี่ย ปลาหมอ
มันเป็นทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ปลาหัวเน่าก็มี เทออก เอา
จุกๆเลยนะวันเนี้ย
ปลาสดปลาสด ปลาสด
วู้ ประมาณกี่โลได้เนี่ยพ่อ
3 โล
ประมาณ3 โลนะคะ ยังไม่ได้ละอีกผืนหนึ่งใช่ไหม
8 เซนไทยหาง อันนี้ปลาหมอ ตายเนี่ย
อันนี้ปลาหมอตายนะคะ
ไปทำปลาร้า ทำปลาร้า
ทำปลาร้า ปลาหมอตุอร่อยมากนะ
โอ้โห
อันนี้ต้องทำปลาร้าแล้วค่ะ เพราะตัวมันนิ่มแล้ว เดี๋ยวรอดูอีกผืนหนึ่งนะ
ไข่หาง8 เซนมันจะมีตัวป่ะไม่รู้
ไข่ห่าง
ในละตัวมัน
ตัวใหญ่ใช่ไหมพ่อถ้าได้อะ
8 เซน ปลาหมอเยอะเลยเนี่ย